สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายยกคำพิพากษา ศาลฎีกาชี้โทษ รองหัวหน้าพรรคผิดอนาจารจำคุกไม่เกิน สิบ ปี จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้เปิดเผย ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว มีรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ลวนลามสาว พร้อมยังบอกใบ้ในคอมเมนต์ทำเอาชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องดังกล่าวอย่างหนัก ล่าสุด นายนรเศรษฐ์ นาหนองตูม ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้เขียนแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกา ในคดีการกระทำอนาจาร โดยระบุว่าตามที่ปรากฏข่าวว่ามีรองหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคใหญ่ กระทำการหอมแก้มกอดจูบ จับก้นผู้เสียหาย โดยผู้เสียหายไม่ยินยอมนั้นผมขอแสดงความเห็นทางกฎหมาย ประกอบกับแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาดังนี้ การกระทำอนาจารคือการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศ ต่อร่างกายของผู้อื่น หรือการกระทำต่อเนื้อตัวบุคคลที่ไม่สมควรทางเพศ คำว่าอนาจารมีความหมายว่าเป็นการกระทำต่อเนื้อตัวบุคคลที่ไม่สมควรทางเพศ ซึ่งมิได้หมายความเฉพาะประเวณี หรือความใคร่เท่านั้น แต่รวมถึงการกระทำให้อับอายขายหน้าในทางเพศด้วย วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่แปดสามหกทับสองห้าสี่เจ็ด การกระทำอนาจารคือการกระทำที่ไม่สมควรในทางเพศ เพียงแต่กอดจูบลูบคลำแต่ต้องเนื้อตัวร่างกายในทางไม่สมควรก็เป็นการอนาจารแล้ว วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกา สองพันสี่สิบเก้าทับสองห้าห้าศูนย์ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย จำเลยจับมือและกอดเด็กหญิงผู้เสียหาย อายุ สิบสี่ ปี ถือได้ว่าเป็นการใช้แรงกายภาพ ซึ่งเป็นการใช้กำลังประทุษร้าย ตามความหมายในมาตราหนึ่งวงเล็บหกแล้ว การกระทำของจำเลยดังกล่าว เป็นความผิดฐานกระทำอนาจารมาตรา สองเจ็ดแปด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าศูนย์หนึ่งทับสองห้าศูนย์สาม ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่วินิจฉัยว่าจำเลยทำการอนาจารโดยผู้เสียหายอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ การแสดงความเอ็นดูรักใคร่ของ ครูผู้ชายซึ่งมีต่อเด็กนักเรียนหญิง ต้องเป็นไปอย่างถูกต้องตามกาลเทศะและใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด มิให้มีลักษณะอาการส่อไปในทางที่ไม่สมควรทางเพศได้ ซึ่งการกระทำอันไม่สมควรทางเพศ ก็ไม่จำกัดเฉพาะว่าจะต้องเป็นเรื่องในทางประเวณีหรือความใคร่เท่านั้น แม้เพียงสัมผัสใกล้ชิดเพื่อสร้างความพึงพอใจในทางเพศก็ถือว่าเป็นการไม่สมควรแล้ว โดยเฉพาะหากการกระทำนั้นเกิดขึ้นในที่ลับตา พฤติการของจำเลยที่อยู่อยู่ก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินมาโอบไหล่ ด้วยมือทาบอยู่เหนือหน้าอกโจทก์ร่วมอย่างไม่มีเหตุผลที่สมควรต้องกระทำเช่นนั้นในขณะ เมื่อ อยู่กับโจทก์ร่วมตามลำพังจึงยากจะเชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อ ที่ครูมีต่อศิษย์ตามปกติหากเป็นการฉวยโอกาสของจำเลยที่ได้ รับรสสัมผัสจากเนื้อตัวร่างกายของโจทก์ร่วมมากกว่า บ่งชี้ชัดว่าจำเลยมีความพึงพอใจในทางเพศจากการได้อยู่ใกล้ชิดสัมผัสเนื้อตัวร่างกายเด็กนักเรียนหญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรไม่เหมาะสมการกระทำดังกล่าวจึงเป็นการกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี โดยเด็กนั้น ไม่ยอม และอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดเจ็ดสามทับสองห้าหกสาม ถ้าข้อเท็จจริงเป็นไปตามข่าวคือรองหัวหน้าพรรคคนดังกล่าวมีพฤติกรรมกอดจูบจับก้น โดยผู้เสียหายไม่ยินยอมโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ก็ย่อมเข้าข่ายเป็นความผิดฐานกระทำอนาจารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดแปด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความคืบหน้าล่าสุด ศรีสุวรรณจี้เอาผิดบิ๊กป้อม ไม่ขออนุญาตตั้งป้ายอวยพร ชี้อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรม นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการ องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่าสมาคมได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังอธิบดีกรมทางหลวง ขอให้สั่งการไปยังผู้อำนวยการแขวงทางหลวงต่างๆทั่วประเทศ หลังมีป้ายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐติดอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ตามเสาไฟฟ้าริมถนนสำคัญสำคัญทั่วประเทศ ซึ่งได้รับการยืนยันจากแขวงทางหลวงสระบุรีแล้วว่าไม่ได้ขออนุญาต นายศรีสุวรรณกล่าวว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงหนองแค แขวงทางหลวงสระบุรี สำนักงานทางหลวงที่ สิบเอ็ด วงเล็บลพบุรี ทำการเก็บป้ายที่ไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ทลจุดหนึ่ง ระหว่างกิโลเมตรที่ เก้าสิบห้า บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีดกม หนึ่งศูนย์สาม บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นช่วงเป็นช่วง โดยมีป้ายอวยพรปีใหม่ของพลเอกประวิตรรวมอยู่ด้วย โดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน สัญจรในบริเวณดังกล่าว แต่ทว่าป้ายลักษณะดังกล่าวมิได้มีแต่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเท่านั้น หากแต่มีการติดกันในหลายพื้นที่ถนนสายหลัก ทั้งป้ายขนาดเล็ก ติดเสาไฟฟ้า และป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ในบริเวณป้ายโฆษณาของเอกชน ซึ่งตามพระราชบัญญัติทางหลวง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะต้องมีการขออนุญาตติดตั้งจากผู้อำนวยการทางหลวงเสียก่อน แต่เมื่อไม่ได้มีการขออนุญาตก็ย่อมเข้าข่ายผิดตามมาตรา สามสิบแปด วรรคสาม แห่งกฎหมายข้างต้น ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความคืบหน้าวิษณุเห็นใจปารีณาโดนคนแรก เตือนสสชี้เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ โทษการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนักการเมืองที่มีการมองว่ารุนแรงเกินไปหลังนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐถูกศาลฎีกา พิพากษาตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตจนเหมือนการประหารชีวิตทางการเมืองว่าตนไม่วิจารณ์แล้วแต่จะพูด จะเรียกกันไปแล้วแต่จะอุปมาเปรียบเทียบกันไป ผู้สื่อข่าวถามว่าแนวทางที่จะบรรเทาหรือแก้ไขในเรื่องนี้ยังพอมีอยู่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ ประพฤติให้ดีอย่าให้เป็นการล่วงเกินจริยธรรม แต่ก็เห็นใจนางสาวปารีณาเพราะเป็นกรณีแรกส่วนคนที่มาทีหลังอาจจะได้ประโยชน์คือเรียนรู้และเห็นตัวอย่าง เมื่อถามว่าเจตนาเรื่องการนำจริยธรรมมาใช้เป็นการ ควบคุมนักการเมืองหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่า ในรัฐธรรมนูญบอกว่า องค์กรอิสระประชุมและตกลงกันทำตามมาตรฐาน ทางจริยธรรม สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วให้ทำความเห็นส่งไปถามสสและสวครม.เพราะเมื่อประกาศใช้จะมีผลกับสสสวครม.และองค์กรอิสระทั้งหลายด้วย แต่ไม่ได้ใช้กับข้าราชการอื่นเพราะ ให้ไปจัดทำประมวลจริยธรรมของตัวเอง นายวิษณุกล่าวต่ออีกว่า ซึ่งกรณีนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้จัดทำขึ้นมาเมื่อสองปีที่แล้ว ได้มีการขอความเห็นกันแล้ว มีการติชมครม.ก็ติไปเยอะ จนเขายอมแก้ไขให้ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ประกาศใช้ โดยนางสาวปารีณาก็โดนความผิดตามมาตรฐานทางจริยธรรมนี้ ซึ่งเป็นคนละมาตรฐานกับที่ใช้กับข้าราชการ ตนเป็นประธานกรรมการมาตรฐานจริยธรรม ตามพรบมาตรฐานจริยธรรม ดูแลเรื่องของจริยธรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐ ธรรมดาที่มี ซีต่ำ ส่วนสสถือเป็น วี ไอ พี ใช้มาตรฐานตามรัฐธรรมนูญ